สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่อทางด้านหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ของสหรัฐรายงานข่าวโดยอ้างอิงถึงเอกสารของเจ้าหน้าที่ยูเครนที่ไม่เปิดเผยชื่อบอกว่า ยูเครนนั้นรู้สึกไม่พอใจตะวันตกที่เอาแต่กล่าวว่ายูเครนมีอาวุธเพียงพอสำหรับการโจมตีรัสเซียโดยขณะนี้คลังแสงมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยูเครนกำลังอยู่ระหว่างการซ่อมแซมส่วนยุทโธปกรณ์ของตะวันตกจำนวนมากที่มาถึงอยู่ในสภาพที่แย่หรือไม่ก็ใช้งานไม่ได้เลย ทั้งนี้เอกสารของยูเครนได้มีการยกตัวอย่างบางกรณีออกมาให้เห็นเช่นกรณีของปืนครก เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า ของสหรัฐจำนวน สามสิบสาม กระบอกที่อิตาลีนั้นเป็นผู้บริจาคให้ปรากฏว่าอาวุธชุดนี้ถูกปลดประจำการมาเมื่อหลายปีก่อนแต่ยูเครนได้ขอให้มีการปรับปรุงก่อนที่จะนำมาใช้งานซึ่งบริษัทของสหรัฐก็ได้นำกลับไปซ่อมแซมด้วยงบประมาณ สิบเก้าจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้มีการส่งปืนที่ซ่อมมาแล้วจำนวน สิบสาม กระบอกที่ปรากฏว่าปืนเหล่านั้นไม่เหมาะสมสำหรับภารกิจในการสู้รบแม้แต่น้อย ต่อมาผู้อำนวยการฝ่ายจัดหาของกลาโหมยูเครนได้มีจดหมายไปถึงกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าบริษัทที่ให้บริการซ่อมของสหรัฐไม่มีความตั้งใจที่จะปฏิบัติตามพันธกรณีซึ่งทางด้าน ซี อี โอ ของ Ultra Defense Corporation ก็ได้กล่าวกับ New York Times ถึงเรื่องนี้ว่าปืนที่ซ่อมทุกกระบอกทำงานได้เมื่อตอนที่ทางบริษัทส่งมอบให้แต่พวกยูเครนต่างหากที่ไม่รู้จักการดูแลรักษาอย่างเหมาะสมอีกกรณีหนึ่งก็มีเรื่องปัญหาของยุทโธปกรณ์ของกองทัพสหรัฐเช่นกันซึ่งมีอ้างอิงจากรายงานของผู้ตรวจการทั่วไปของกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอน บอกว่าช่วงฤดูร้อนปีที่แล้วหน่วยกองทัพของค่ายอาริฟจันในคูเวตได้รับคำสั่งให้ส่งรถฮัมวี่ ยี่สิบเก้า คันให้กับทางด้านกองทัพยูเครนแต่ปรากฏว่ามีเพียงสามคันเท่านั้นที่ใช้ต่อสู้ได้ที่เหลือต้องการซ่อมแซมอยู่หลายเดือนโดยต้องซ่อมทั้งระบบกำลังส่งแบตเตอรี่ที่หมดจุดของเหลวที่รั่วไหลไฟที่แตกและอุปกรณ์ประกอบอื่นๆอย่างไรก็ดีเมื่อรถเดินทางมาถึงโปแลนด์ก็มีอยู่เพียง ยี่สิบห้า คันที่พบว่ายางรถนั้นใช้การไม่ได้เลยและต้องใช้เวลาอีกกว่าหนึ่งเดือนในการหายางมาทดแทนนอกจากนี้ทางหน่วยดังกล่าวยังถูกสั่งให้ส่งปืนครก เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด แบบลากจูงไปให้ยูเครน หก ลำในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยแต่กลับว่าเป็นยุทโธปกรณ์เหล่านั้นจำเป็นต้องการซ่อมแซมก่อนซึ่งใช้เวลา สาม เดือนในการซ่อมก่อนจะส่งไปยังโปแลนด์และก็ยังต้องมีการซ่อมเพิ่มเติมอีกเพราะยุทโธปกรณ์เหล่านั้นได้ถูกตัดสินว่าใช้การไม่ได้ในที่สุดนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อมีข้อมูลเล็ดลอดกันออกมาว่ายูเครนนั้นเริ่มไม่พอใจตะวันตกเช่นเดียวกันกับกรณีในส่วนของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ส่งมาให้ทางด้านยูเครนล้วนแล้วเป็น อาวุธเก่าเป็นของเก่าใช้การแทบไม่ได้นะครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่พวกเขานั้นจำเป็นที่จะต้องส่งซ่อมเพราะส่งซ่อมก็ซื้ออะไหล่ซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมนะครับก็ต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกรวมถึงค่าซ่อมบำรุงก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกนี่ก็เลยทำให้ตอนนี้สมรภูมิรบระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนั่นก็คือว่ากลายเป็นที่ระบายอาวุธเก่าของทางด้านสหรัฐอเมริกาแล้วก็พันธมิตรตะวันตกนั่นเองครับ